ลองดูฮะลูกซอง ลุยเลยเพื่อน อ่ะดูด้วยเลย
Well done, Helldiver.
<laughs> ทำอะไรกัน ขอดูด้วยดิ
This operation will
อ่ะเริ่มมาเลย
Jump to the Angel's Venture System.
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันเลือก challenging เลยเหรอ มันจะยากไปนะเอาจริง normal ยังแทบแย่เลยครับ เลือก challenging นี่คือโอ้โหไม่ไหวว่ะ challenger เนี่ย เลือก challenger ดีกว่าเลือก challenging มันยังไงไม่รู้ ไม่น่าไหว ไหวแล้ววะเพื่อน กูลูกซองมาด้วยนะ อ่ะแล้วแต่มึงแล้วกันนะเพื่อนนะกูไปเลย ไปลงเลย ไปไหนอะ <laughs> แต่ละคนก็ต่างเกรงใจไม่กล้าเลือกนะอ่านี่เหรอไปนี่เหรอไปดิ อ่าเอาไงไปไงไปไหน อ่ะเอาไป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  อ่า ไป
Hellpod launch initiated.
ready ของก็ยังเยอะเลยอยากได้มั้งจังต้องฟาร์มก่อน เดี๋ยวเรา super credit ไปซื้อหน่อยนะผมว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง มา ชุ่มคอแล้วจิบน้ำมา อ่า <coughs> โอเค let's go man อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ มา โอ้โหมันดาวมันน่ากลัวมากเลยว่ะเฮ้ยไอไอไอเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแมลงจับตาอยู่ข้างบนอยู่นะใช่ปะ มันมองเราอยู่นะ มันรู้ว่าเรามาถึงที่นี่แล้วมันกำลังจะเล่นเรา มาแล้วมาแล้ว มองไม่เห็นเลย เฮ้ยตัวใหญ่ อย่าเข้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะยิงโดนหัวลูกซองดีดีดีลูกซองทำเอ้ยเผื่อ reload เอ้ยเออมัน reload ได้เรื่อยๆไปลูกซอง แต่ว่า ตัวอะไรวะเนี่ย มันอันตรายเกินเพื่อนที่เนี่ยเราไม่ควรมาหรือเปล่า Challenger เนี่ย เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรก่อน ตัวอะไรก่อน เฮ้ยเราไม่ควรมาที่นี่อย่างยิ่งเลยว่ะผมว่าเราคิดผิดแล้วป่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ตายเลยโดนพิษโอ้โห แรงมาก เดี๋ยวก่อน แรงเกินเราไม่ควรมาที่นี่แล้วผมว่าเอาจริงที่นี่มัน <laughs> มนุษย์ไม่ควรมาอยู่ที่นี่ไอเวน กูจะผ่านแล้ว กูจะผ่านแล้ว ขึ้นลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กูว่าชิบหายจริงกูว่าชิบหายจริง ปืนล่วงไปแล้วปืนไอ้นั่นล่วงไปแล้วด้วยไอ้ใจ โอ้มันชิบหายจริงมันชิบหายหมดแล้วพนม โอ้ยน่ากลัวปูมาปูไทยโอ้โห ปูไทย รูปส่งกำลังพอดีโอ้ยระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกี่ยวกันมันเลยโอ้โอ้ โอ้ยลูกทรงบอสบอสบอสไฟเฮ้ยปู โอ้ เกาะอ๋อยิงได้แค่ใต้ท้องด้วยเหรอ บันไล ชิบหายหมดแล้วเพื่อนบอกแขนกูหักไอ้เปรต เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้อย่าอย่าทำหนู โอ้ ไอ้สัสไอ้เวนโดนเหยียบเละเป็นโจ๊กเลย โจ๊กใส่ไข่ เพื่อน <laughs> พวกเรากำลังจะตายน้อง พวกเรากำลังโดนลุมถึงจนตาย เราไม่ชนะหรอกเว้ย เพื่อนมา โอ้ยไม่ไหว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 ไม่อยากสู้แล้วพ่อพ่อจ๋า <laughs> ไม่ไม่ไม่ พวกเรากำลังสิ้นหวัง แม่งเอ้ย โอ้ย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 ไอ้ป้อมปืนโอ้โห ป้อมปืนแม่งซัดกู แม่งยิงข้างหน้าแล้วโดนตรงตัวผมพอดีผมหลบไม่ทันแม่งเลือดลดเร็วมากครับกูตายเลย What the fuck is that shit <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่โหแล้วบ้านพังหมดเลยฮะไอ้พวกนี้มันดูดิ มังกี้ ไอ้เพื่อนยักษ์ อุ้ยโอ้โหตัวอะไรเนี่ย อุ้ยตะกแตนแบบยงโย่แบบร่างใหม่ ฉีกก่อนเดี๋ยวตายสวย มันไม่มีที่ให้เราแบบว่าได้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 ฟื้นตัวเลยอะ โอเค เพื่อนโอเคเพื่อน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 เรียกปะเพื่อนเรียกไหมเพื่อนเพื่อนไม่ได้เรียกโอเคขึ้นลง ผมต้องใช้ อุ้ย what the fuck what มัน คูกายดอนลูอา อาชีพไม่ปลดล็อก คืออะไรก่อนกูกระเด็นขนาดนี้เลยเหรอ แล้วยาหมดแล้วด้วยฮะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ไป แอร์สไตไม่ได้ทำ quest อะไรอย่างเงี้ย quest อยู่ไหนเพื่อนนำหน่อยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าลูกซองมันก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะด่านนี้ อุ้ยไอ้นี่มันไม่เลิกเลยว่ะไอ้ตัวเนี้ย กูไป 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 อันตราย ไม่ไหวหรอกโอ้โหดูดิ เลือก Challenger มานี่ไงร้อนวิชาเหรอมีสามคน เวลก็ยังไม่ถึงสิบกันจะไปไหวได้ยังไงเพื่อนหนีก่อน มันเอาจริงมันเอากูจริงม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 าเจอ มันเอากูจริงมากูจริงมันเอากูจริงมันเอากูจริงมากูจริง reload ก่อน เพื่อนชุบเพื่อนยังชุบแล้วชุบแล้ว กระสุนหมด supply ไม่มี ปืนลูกซองกระสุนผมหมดครับ ปืนเสริมผมไม่มีด้วย ชิบหายละวิ่ง <laughs> วิ่งเพื่อน หายไปแป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้นวิ่งไอ้เพื่อนผมเพื่อนเพื่อนที่เป็นหัวห้องมันสร้าง Challenger ขึ้นมาครับบรรลัยไส้หมดแล้วเนี่ย ชิบหายหมดแล้ว เออเออเออ ขอปืนหน่อย ชิบหายหมดแล้วเนี่ย
Out of ammo.
กระสุนไม่มีโอ้โหกระสุนหมดเกลี้ยงทุกอนูรูขุมขน ขอร้องล่ะ มีแต่ปืนพกครับตอนนี้ชีวิตผมอะกับระเบิดสองลูกที่เหลือ
Mag's empty.
กับบอสจำนวนมหาศาลดูมันดิ มันหุ้มเกาะเกือบทุกตัวเลยอะหลังๆอะมันเกิน ไอ้ไอ้นี่ก็ยัง cooldown อยู่ต้องวิ่งหนีก่อนจุก enemy แล้วดู quest อย่างเยอะอันไหนคือ quest ไอ้ no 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 ไม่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 เอาไม่เอา
Mag's empty.
ไม่ไม่โอ้ยโอ้ย
New mag.
อะไรวะ โอ้โหถึงก็แบบโซซัสโซเซ slow กันเลยทีเดียวโอ้ยเพื่อนมันเดินเหยียบไม่พักเลยว่ะดูพื้นหน่อยดิเพื่อน ดูนั่นเดินแบบนี้ เรากำลังไปไหนวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย ฮะเรากำลังตาย พวกเราตายกันหมด We gonna die man โอ้ เฮ้ย spy เพื่อน เอ้าแล้วเรียก spy ซ้ำก็กูหาป้าป้าป่ามึงเหรอ
New mag.
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็ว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 เราต้องการกระสุนแม่งแย่งกันกระสุนเหมือนหิวข้าวแน่เลยกูว่าเดี๋ยวส่งแล้วเอาหยิบเลยเอาหยิบเลยใครไว้ใครได้กูไม่สนละ เฮ้ยมันโอ้ยหรือโอ้ไปสองกล่องครับผมเป็นของเรา
Out of ammo.
ที่เหลือให้เพื่อนไป reload แล้วโอ้โหลูกซองกู reload โอ้โหมันเก็บกันมันเลยว่ะมาเก็บคนเดียวสองกล่องไงสุดยอดเห็นแก่ตัวจริงๆเลย ภูมิใจเหลือเกิน โอเคต้องไปจุดที่เพื่อน mark อ่ะไปไปไป โหมันต้องไปด้วยกันนะ ใครแยกมึงใครแยกมึงตายนะกูบอกก่อน ไป โอ้โหดูข้างหน้าเนี่ย
Found something.
หายไปแป๊บเดียวเกิดอะไรขึ้น <laughs> อย่างชอบเลย ผมยังงงตัวเองอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ยมันสวยเพื่อน อาร์ พี จี Rocket นัดเดียวโอเคคุ้มกันก่อนเพื่อน reload อยู่ มันชิบหายหมดเลยฮะ โลกกำลังจะถึงกาลอวสาน เรากำลังจะตาย เราไม่ได้แค่นี้แหละเราเป็นแค่มนุษย์โสโครก เก็บของไม่ได้ เต็มหมดแล้ว แม่งเอ้ยเหนื่อยว่ะชีวิตนี้อย่างน้อยก็มีกระสุนให้เราตู้เซฟนี่มันไอ้ มังกี้มึงทำอะไร มึงทำอะไร กูตายเลยไอ้มังกี้ มึงระเบิดกูอ่ะป้ามึงอะ ไอ้เวรเอ้ยดูกูกลับมาอย่างเท่ๆเลยแล้วกระสุนกูหายไงกูเก็บกระสุนไปแล้วแล้วกูต้องมาเก็บใหม่ไงมังกี้ กระสุนกูปิวไปไหนแล้วเนี่ย เก็บมั่วหมดเลยกูไม่สนแล้วไอ้เปรต แล้วมันคือปืนอะไรวะไนท์นะขอลองหน่อยปืนกลนี่ว่ะ ไม่เอาปืนนี้ลูกสองอะ ขี้กระจายเลย แล้วดูเก็บกระสุนไปแล้วแล้วกระสุนมันหายไปแล้วเนี่ยมังกี้เอ้ยกระสุนสำรองกูอุ้ย <laughs> กระโดด เฮ้ยอันนี้มันอันตรายมากเลยอะไอ้ควันขึ้นเนี่ยเหยียบนี่คือมีเรื่องผมบอกก่อน โอเคขออนุญาตเอาของเสริมนะ
Requesting advanced weaponry.
แป๊บนึงเพื่อนขอเวลาหน่อยให้กูพักหายใจแป๊บนึงกูเหนื่อยมากเลยเนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะขอ อะไรอีกวะนะ เพื่อนกูมันทำอะไร เอ้ยได้แล้ววู้ โอเค ขอกระสุนหน่อยนะสหาย ขอกระสุนให้ผมนะครับนี่คืออะไรได้หรือเปล่า ถ้าพักระเบิดใส่กูอีก
Reloading!
Reloading ไอตัวใหญ่อีกแล้ววะ กูไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าจะเป็นเรื่องจริง โอ้โห มันแบบว่าเออสวยเพื่อนทำดีอุ้ยโอ้โหสวย สมแล้วที่เป็น rocket launcher มันอันตรายจริงๆเหรอปืนนี้ ปืนนี้มันหวังพึ่งได้เสมอเลยนะ อยากได้มากเลยเดี๋ยวต้องหาทางให้ได้แล้ว ลูกซอง ลูกซองลูกซองลูกซอง ลูกซอง ลบลบลบบางกูทำไมกูช่วยยิงเนี่ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหมันปล่อยพิษแบบ ไม่สนหน้าอินหน้าพรมเลยครับไอ้ตัวนี้อันตรายมาก เพื่อนถอยมาก่อนได้ไหมอันตราย มึงจะเข้าไปสู้กับมันหาบ้าอะไรเราเอ้ยแอสไตมาเดี๋ยวถ่วงเวลาให้ เอ้ยเกือบยิงโดนเพื่อนแล้วโอ้ มันโดนอะไรวะ เดี๋ยวโดนอะไรอ่ะโดนมันมันมันถุยน้ำลายใส่หรือว่าโดนเพื่อนปาระเบิดอัดวะ <laughs> แล้วมาชิดกันกูโลนเนี่ยเอาอีกแล้วนะ ใครจะ มอบตัวมาซะดี เพื่อไปเก็บไอ้นั่นก่อน ปืนน่ะเห็นไหมน่ะสวยลูกซองแรงมาก ไว้ใจได้จริงๆ
Called democracy!
โอ้ไอตัวเขียวนี่มันพิษมันแบบว่าร้ายมากเลยนะ ไอตัวแบบ ตัวพิษนะฮะ โอ้ย <laughs> หนี หนีดิครับน้อง แล้วเราเก็บของเพื่อนมาปะเนี่ยใช่เลยครับ เดี๋ยวขอ reload กันนะ ผมเก็บอะไรไม่รู้บนหลังของเพื่อนมาเนี่ยไอ้ที่มันแพ็กเกจอะไรนะอ๋อ แล้วมันใช้ยังไงวะ ทีนี้นะฮะของ quest เหรออันเนี้ย สัญญาณ ปืน เอ้าอีกคนนึงไปไหนวะตายเหรอเดี๋ยวเรียกก่อน
Reinforcing!
<laughs> ตายเฉย ไอ้ปืนช่องนี้มันคืออะไรอ่ะ ไอ้ที่เป็นรูปเหมือน air strike เหรอ ใช่ปะ Going down supply มันคืออะไรที่ผมแบกอยู่บนหลังเนี่ยฮะ อาร์ พี จี บ่ เฮ้ย
Calling down a support weapon.
โอ้โห เพื่อนหลัง
Mag's empty.
เพื่อน เพื่อนเอ๋ยเอาใครโดนใครโดนไอ้ดอกทับวะ หลังหลังหลัง ผมมีแต่ปืนหนักกันดิผมยิงตัวใหญ่ได้แต่ว่าผม เคลียร์ตัวเล็ก
Mag's empty.
ตัวจิ้วๆด้วยเอ่อปืนพกนะฮะ อยากได้ปืนพกใหม่ ที่ดีกว่านี้ โอเคเพื่อน ไป ไอ้ missile ที่อยู่กับเราเนี่ยมันทำอะไรได้วะ
Marking location.
ก็ยังสงสัยอยู่ถึงทุกวันนี้
Supplies west.
สวย เฮ้ยเราก็ยังรอดอยู่นะแต่ว่าที่ชุบชีวิตเกิดใหม่เหลืออีกสามครั้งแล้วเพื่อนเอ้ยเราตายกันมันเลยตอนต้นเกมอ่ะ มันตายกันเดือดจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเหลือตอนท้ายกันเนี่ย ไปฮะ <coughs> ฮาจัดเลยวะ สวยเพื่อน
Supplies.
เอ้ยขอขอขอเออ thank you ไปเราไปที่ต่อไป
Tagging map. Northeast.
อ่าฮะเฮ้ยรับทราบ ไป move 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 อุ้ยตัวใหญ่ตรงนู้นมันกำลังแบบเดินลาดตระเวนอยู่แล้วอุ้ยดูดิ นี่มันวันสิ้นโลกหรือเปล่า ดาวนี้อันตรายมากครับ Challenger เนี่ย โอ้ยมันแบบว่านี่ เอฟ สิบสอง เลย เอฟ สิบสอง เอฟ สิบสอง ถ่ายรูป มีเสียงอยู่ใกล้ๆด้วยนะด้านบนขวาเนี่ย นะฮะข้างบนนี้ มีแน่แม่จ๋า อุ้ยซ้ายก็มี ได้ยินปะ เสียงมันแบบ กำลังครู่อยู่ข้างในบ้านนะเจอแน่ข้างหน้าเนี่ย
Found something.
นั่นไงเจอแล้ว
Door.
สวย ระวังเข้าหลังผมว่ามันมีแน่ข้างหลังอะ อุ้ยโอ้โหตัวใหญ่โอ้ย
Mag's
มึงยิงติดกำแพงทำบ้าแล้ว สวยเดี๋ยวหยุดให้เออนี่แหละการร่วมมือนี่เขาเรียกว่าการ combination ไอ้น้องเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปนะ หมดไหม เดี๋ยวเคลียร์ให้ลูกซองนี่เคลียร์ได้เคลียร์ดี อร่อยทุกที่
Reloading.
ที่มีรู โอเคมาเก็บเงินไปแล้วมันไวมากเลยเรื่องเงินอะเรื่องเงินมันไม่เข้าข้างใครจริงว่ะเพื่อนเราเร็วมากเลยครับ สายมือสายมือ
Northwest. Reloading.
แล้วกูอยู่ข้างหลังกูโดนเนี่ยเหมือนของจริงมากเลยฮะอย่ายิงเวลายิงต้องเช็คหลัง หลบ โอ้ อุ้ยแก๊สเกือบโดน โดนเลยแหละไม่ได้เกือบหรอกเอ้ย โอ้หลบได้เกือบไปแล้ว โอ้ขนาดลูกซองผมมันแรงอยู่นะมันยิงยิงนานกว่าจะตายเลยนะฮะขึ้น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 บน เจ็บตัวเลยเนี่ย มา ไอตัวเกราะโอ้โหพี่เบิ้มมาอีกแล้วครับ
Heavy, southwest, on my position.
พี่เบิ้มมา พี่เบิ้มมา ไอ้หลบโอ้โห ยิงตูดยิงตูดเฮ้ยแอร์สไตล์นี่มาถอย เฮ้ย ว้าว หลังเพื่อน
Reloading. Throwing grenade.
grenade ลวก ช่วยกันช่วยกันสวยสวย เป็นแผนเป็นแผนเป็นระเบียบสวยขวา ขวาเพื่อนขวา ขวามือขวามือนายอ่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้อย่า อย่าไปเตะ อย่าไปเตะคุณไซ ช่วยด้วย มันเอากูจริง มันเอากูจริง อย่าไปเตะคุณไซหืมมันเอากูจริงว่ะ เฮ้ยมันอะไรตีตูดวะเนี่ยอย่าอย่า slow อย่า slow ผม อย่า slow ผม มันเอากูจริงมันจะฆ่ากู โอ้ยมันเอาไม่หยุดเลย โดนไล่ฆ่าโดนไล่ฆ่าช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อ ระเบิด ไป โดนไล่ฆ่า ช่วยด้วยโอ้โหแล้วมันอยู่ในกลางดง monster ครับตายตายแน่นอนนี้อันนี้กูหลบได้อยู่ฉีดยาตัวเองแล้ว sprint burst โอ้โหพี่มาเพื่อนก่อนให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วย
Reloading.
กูก็ยังรอดอยู่อ่ะ โอ้มันตื่นเต้นเราใจเหลือเกินเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 ไอ้นี่แหละ ไอ้ตัวนี้แหละโอ้โหมันทำลายทุกอย่างเลยครับ โอ้ย โอ้ยยิงตูด โอ้ยโอ้ย ล้อมมันล้อมมันต้องโอบโอบหลัง โอ้โห เออ กูโดนกูโดนหนีมั่ว มาไอ้เมล็ดไอ้ตัวจิ๋วอย่าเข้ามา ไอ้จ๋อ เองมาทำซ่า มันตายแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อนยังเหรออ๋อตายแล้วโอเคดิ้นแล้วดิ้นโอ้ย แม่งเอ้ย มันเดือดอะไรขนาดนั้น อุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ ยิงกันเลย เราต้องรอดไปด้วยกันเพื่อน
Democracy! New mag! I've got this one.
มามามา ทำอะไร มาช่วยกัน เฮ้ได้ไหม เออ โอ้เหนื่อยเว้ย
I got the terminal.
อ๋อ เราหนีได้ยังอ่ะ อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ ไม่ไหวหรอ <laughs> เหนื่อยอ่ะ Challenger มันแบบเร้าใจเหลือเกินว่ะ
New mag!
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย คืออะไร เอส โอ เอส Bacon อ๋อขอความช่วยเหลือ แล้วไงวะ มันช่วยเราได้เหรอ เดี๋ยวไม่ว่าเรียกปืนก่อนแล้วกันนะฮะมีจังหวะก็เรียกเลย
Calling down a support weapon.
อ๋อ เหรอ เท่าไหร่อ่ะใกล้เต็มแล้ว โอ้ยผมว่าจะไม่มีตัวอะไรมานะ <laughs> เหนื่อยว่ะมันลุ้นมากเลยเออคุ้มกัน เพื่อนกำลังหาตำแหน่งอยู่ เฮ้ย ตกใจเมื่อกี้ตัวอะไรบินนึกว่าแมลง หลอนหมดเลยเนี่ย
Requesting orbital. Enemy patrol. Southeast.
มาอีกแล้วเหรอโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยครับ
Requesting air support.
โอ้โห air strike กันแล้ว สวยเอาด้วย
Calling in orbital strike.
เอาไป อีกหนึ่งลูก ถล่มเลยโอ้โหสมรภูมิสมรภูมิจริงอันนี้ เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
Engaging terminal. Smoke tunnel breach.
อ่าแปดเจ็ด หกโอ้โหห้าสี่ ว้าโอ้สวย สวยปล่อยจรวดเรียบร้อย สวย โอ้โหเพื่อนจัดหนักเลยว่ะ เนี่ยถ้าเราได้ตั้งรับอ่ะมนุษย์ก็สามารถสู้กับเอเลี่ยนได้ ใช่ไหมล่ะ reload หุ้ยอะไรอ่ะโอ้โหนิวเคลียร์ โอ้โห ยิงนิวเคลียร์ครับ ตาย อุ้ยสวยสดงดงาม ถึงก็ระเบิดนิวเคลียร์ลงกันเลยทีเดียวเชียว
Beacon.
โอเค ออกได้ปะ ไปได้ยังเราอ่ะเฮ้ยไอจุดเปิดจุดรับตัวออกแล้วนี่ไปดิปะ กลับบ้าน ปะ เหนื่อย กลับบ้านได้แล้วเย้ สบายแล้ว ไม่ต้องตายแล้ว ตอนต้นนะมันมันเสียเปรียบตรงที่ว่าเราลงแล้วเราไม่ได้มีโอกาสตั้งรับครับแล้วหมอกหนามากมันมืดมืดสุดๆนะครับเราเลยโดนโจมตีจากรอบด้านเราเลยตายกันรัวๆมันยากมากยากเสียงกูเป็นไร ไป เราต้อง มูฟไปด้วยความ ยำเกรง ยำหมูกรอบทำไมผมเลือดเต็มตัวเลยวะเนี่ย เอ๊ะ อ่า airstrike cooldown เสร็จเดี๋ยวไปกันฐานตรงนู้นอีกนะ move โอ้ sprint หมดเหนื่อย ไป
Marking location. Southwest.
mark จุด south west ไป แคปรูปเล่น หืม ไอเสียงนี่อีกแล้ว เสียงมันวึงวึง ว้าเหวมากเลยอ่ะ อ่ะ พอขึ้นเนินปุ๊บตัวละครเราแบบว่าค่อยๆเดินเหยียบเดินไต่เลยนะสุดยอดเลยครับ เอาอีกแล้วเหรอเพื่อน ไม่เคยระวังเลยนี่ ชอบเดินเข้าไปเหยียบระเบิด เฮ้ยเสียงซ้ายมือมีตุ่ม ต้องคอยฟังเสียงกับมองดีเนี่ยเกมนี้นะฮะ ไม่งั้นซวยซวยหมดซวยจริง ไป
Calling in extraction.
โอเคทีนี้เราก็เป็นปัญหาอีกรอบหนึ่งครับ ต้องป้องกันอีกซึ่งยากมากต้องมีป้อมปืนได้ผมว่าเดี๋ยวให้เพื่อนเอาป้อมปืนมา ผมมี airstrike นะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะมาทางไหน
Pelican one will re-attempt pickup at extraction zone.
มาไหนวะ ไหนลองสแกนดูก่อน เสียงมาข้างหน้าปะ <coughs> นั่นไง
Calling down a sentry.
สวย ผมจะทำการ air strike นะครับ ไป
Orbital strike.
มาแล้วมันมาแล้ว สวยสวย เออหนึ่งลูกเต็มเต็มอิ่มอิ่มไปเลย air strike แบบอิ่มอิ่มมา หวังว่าคงไม่มาข้างหลังนะ ว้าว come on man โอเคไม่มาเช็ค โอเคข้างหน้าเดียวฮะ หมอบโอ้ย โอ้โหโดนพิษฉีดสู้ดิ เกิดการฉีดเข็มสู้หืม reload สักครู่ สักแป๊บหนึ่งตัวใหญ่มา อย่าให้มันเข้ามาได้ โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ใครจะอยากสู้ด้วยใครอยากเล่นกันด้วย มันบุกเข้ามาอีกแล้วไอ้บ้านี่มันตัวทำลายค่ายเลยเนี่ยเอาจริงๆมันตัวเดียวก็บุกแหกค่ายได้แล้วโอ้โหบ้านระเบิดกระจายเละตุ้มเป๊ะตะละเละตุ้มเป๊ะ reload อยู่เพื่อน รอมันไว้ สวย มีตัว มาอีกมาอีก ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากไอ้แมลงกุจีตัวบนกรดสวย สวยสวยทำดี grenade เอา เอาเฮียหมดแล้วชิบหาย สวย สวยสวยสวยเอาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว กูโดนลูกหลงแล้วเนี่ยกูถอยก่อนเดี๋ยวโดนกูด้วยอีก โอ้ยยังจะโดนอีกเหรออ๋อมันยิงเพื่อนยิง อาร์ พี จี ใกล้กูไอ้เวนโอเคไปไปไป ว่าทำไมล้มวะ เพื่อนแม่งยิง อาร์ พี จี ใกล้ไอ้ห่าเอ้ย เอ้ยมันดีว่ะ อ้า
Another victory for the right side of history.
โอ้รอด นายซื้อ โอ้สามดาว มันไม่เต็มก็ไม่แปลกหรอกโดนขนาดนี้ครับโดนนัวแบบแซบอีหลีเลยอะเมื่อกี้ เปิดมาปุ๊บแซบอีหลีเลยอะ โดนกระทืบรัวๆครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ เอ๊ะ โอ้ สุโกย yeah เอ้ยเหนื่อย